<coughs> ผมรู้สึกว่ารอบนี้ผมรู้สึกเจ็บคอจริงเลย เพราะว่าผมเป็นคนที่พูดดังนะผมพูดดังมากๆ อย่างตอนนี้ผมก็พูดอยู่เนี่ย ผมก็รู้สึกเจ็บคอนะ เดี๋ยวต้องกินน้ำเยอะนะผมเพื่อไม่ให้เจ็บคอ เพราะว่าผมก็ต้องพากย์เกมไปด้วยนะผมระหว่างที่ถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมดูนะครับ โอเค เดี๋ยวรอบนี้ผมเราจะมาเล่นตัวละครที่ชื่อว่าชิริวชิเลียวนะผม ตรงนี้นะผมตัวผี ผมขอเรียกสั้นๆว่าตัวผีนะผมเพราะว่าหน้าแม่งเหมือนผีนะครับนี่นะครับชิเลียว เป็นผีอ่ะมันน่าจะเป็นผีแหละ stamina นะผมความสามารถพิเศษของมันก็คือ stamina ฟื้นฟูเร็วขึ้นอ่ะ 25% นะครับผมถ้าเกิดเทียบกับไอตัวไซบอร์กนะครับผมตัวไซบอร์กจะเพิ่มขึ้น 50% นะ แต่ตัวชิเลียวเนี่ยเพิ่ม 25% นะครับผม แล้วก็ความสามารถพิเศษของมันก็คือมันจะดึงดูดเพื่อนนะครับผม ก็คือถ้าเกิดเพื่อนเราเนี่ยอยู่ห่างจากเราไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดดึงเข้ามาหาเรานะผมก็คือกดลากมา แล้วก็จะได้ buff พิเศษด้วยนะผมก็คือ regen stamina เร็วขึ้น 10 วินาทีนะผม สำหรับ buff ของเพื่อนนะที่เพื่อนจะได้รับนะผมหลังจากที่เราดึงมานะ ข้อดีของตัวละครไอ้ตัวนี้ตัวผีเนี่ยก็คือมันวิ่งเร็วมากนะผมเราจะสังเกตว่าความเร็วของมันนะอยู่ที่36นะ เมื่อเทียบกับตัวอื่นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย34นะครับผม ไอ้ตัวไซบอร์ก32นะน่าจะวิ่งโคตรช้าเลยนะครับผม นี่แล้วก็ stamina นะผมมีถึง120เลยนะครับตัวอื่นมี100เนี่ย100 100นะครับผมไซบอร์ก120อ่ะเราก็120เหมือนกันนะผมแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมมองนะผมก็คือมันมีเลือดแค่60นะผมเลือดตันได้สูงสุดแค่60เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับตัวละครตัวอื่นเนี่ยไอตัวเนี้ย80ใช่ป่ะอันนี้100เนี่ย100แต่บอกก็100นะผมถ้าเกิดเป็นตัวทหารก็120นะผมแต่ตัวชิเลียวเนี่ยเลือดมันแค่60ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะแต่ผมว่าแลกมากับความเร็วของมันนะผมมันวิ่งเร็วมากนะอย่าขอเข้าไปก่อนอันนี้เต็มแล้วเขาไม่เล่นนี่อันนี้นี่เข้าไปได้ไหมทันไหมไม่ทันนะผมก็เข้าไปก่อน แลกมากับความเร็วเนี่ยโอเคผมว่าผมยอมแลกนะเพราะว่ามันวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมสามคนสามคนนะเข้ามาก็ได้วะมาไหมมาไหม โอเค <coughs> ได้ตัวไซบอร์กอยู่เป็นเพื่อนก็ดีนะครับผมไอตัวนี้เป็นตัว ที่มันต่อยผีวะความสามารถพิเศษของมันผมจำชื่อไม่ได้ละ อ่ะมาสามคนก็ได้นะผมหวังว่ามันจะไม่ออกนะ <laughs> ผมว่าผมอยู่กับเกมนี้ไปอีกยาวๆเลยว่ะผมว่าต้องรอเกมมันอัปเดตนะผมเพราะว่าเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสนุกนะ gameplay มันสนุก ขับไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเส้นชัยนะผมแล้วก็อยู่รอดให้ได้ ตัว gameplay เนี่ยมันสนุกรออัปเดตนะผมเพราะว่าเกมนี้มันยังอยู่ในเวอร์ชั่น 0.1 อยู่เลย มา เดี๋ยว 0.2 จะออกมานะผมไม่นานนี้แหละ จะว่าไปพูดถึงอัปเดตเกมเนี่ยผมได้ข่าวมาว่าไอ้ตัว Dead Rails เนี่ยไอ้ลางตายครับผมมันอัปเดตไปไกลมากเลยนะจนผมไม่ได้เข้าไปดูอะโมเดลมันเปลี่ยนใหม่นะผมสวยมากๆเลยเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีเวลาว่างนะผมจะไปเล่น Dead Rails ให้ดูนะครับแต่ช่วงนี้เราอยู่ Roblox เกมอื่นกันอยู่นะเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะครับผม ตอนนี้ผมก็ติดชาวอลมาเหมือนกันชาวอลมาก็อัปเดตสนุกเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะเล่นชาวอลมาให้ดูนะครับผม map หนึ่งเนี่ยเกมหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆนะ มา ตรงนี้มีของ drop ตัวละครเราวิ่งไวนะครับผม สามารถวิ่งจูกได้เลย ไอ้ของพวกนี้อย่าลืมนะผมมันแชร์กันได้ ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ใครจะเจอก่อนหยิบก่อนก็ไม่เป็นไรนะผม เพราะว่ายังไงของมันก็แชร์กันนะครับ แต่ว่าอาวุธเนี่ยมันไม่แชร์กันนะ ใครได้ไปก่อนก็เอาไว้ใช้นะครับผม อย่าช้าสิวะ นี่ดึงมานะผม นี่ดึงเพื่อนมาได้ เป็นความสามารถพิเศษของตัวละครนี้นะครับผม เอาลงมาละ เออ ตาย มันแก้นานอย่างวะ puzzle ไม่ได้ยากเลยนะครับผม พวกของมีค่าพวกนี้มันแชร์กันอยู่แล้วครับผม ใส่ไปได้เลย ใครจะขายก็ได้เงินเหมือนกัน รถมันพังอีก โอเคมืดแล้ว แต่ตัวยาวยังไม่ออกมานะ ผีตัวยาว เพราะว่ามันยังไม่ถึง 1,000 เมตรนะผม ต้องเกิน 1,000 เมตรไปก่อนถึงผีตัวยาวจะออกมานะ โอ้ยปวดคอ อย่างที่ผมบอกไปนะผมรู้สึกปวดคอมากๆเลยในการพากย์เสียงนะ <coughs> ต้องกินน้ำมาเยอะนะผม ถ้าเกิดเสียงผมติดๆขัดๆหรือเสียงหายนะผม ระหว่างที่พูดเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่า มันเจ็บคอจริงครับผม ผมยังไม่ได้ค่อยเป็นมืออาชีพเท่าไหร่ จริงๆผมพูดเบาก็ได้นะ ไม่ต้องพูดดังหรอก เพราะว่า คือผมเป็นคนเสียงดังไง แต่พอจะให้พูดเสียงเบาๆเนี่ยผมว่ามันทำยากว่ะ มันไม่ใช่นิสัยผมเลยว่ะ นิสัยของผมคือพูดดังนะครับผม มา หาของก่อน ผมอยากจะได้อาวุธใหม่ เดี๋ยวต้องไปค้นบ้านนะ ผมเอาอาวุธ นะปล่อยเขาหาของฝั่งนู้นไปนะผม เราหาฝั่งนี้ โอ้เจอทอง เจอพวกน้ำกระป๋องไหมเนี่ย แก้ว นี่ยา เจอยาก็ได้มา ธนู ยา โอเค พวกของมีค่าพวกนี้เราให้เพื่อนเก็บดีกว่านะผมอยากเก็บอาวุธ มีไหมเนี่ย ไม่มีอาวุธให้เก็บเลยนะผม เจอธนูแค่อันเดียว ถ้าเป็นตัวไซบอร์กเนี่ย stamina มันจะฟื้นฟูไวกว่าเรานะ มันฟื้นฟู50%นะครับผม ของเราฟื้นฟูแค่25 ครึ่งหนึ่งของมัน แต่ของเราอ่ะวิ่งไวกว่า เราตัวละครเราวิ่งไวนะครับผม อ่ะ มาดิ เออ ดึงแม่งมาเลย
Hand over what you don't need, and I'll reward you.
ผลไม้หมด ขายนะครับผม เงินมันแชร์กันอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับผม มันแชร์กัน กระทะ โอเค กระทะเนี่ ยผมชอบมากๆซื้อไว้เลย
Pleasure doing business with you.
โอเค มี2กระป๋องละ bandage มีเยอะอยู่นะ ผมมี3อันกำลังดีนะ แล้วก็กด ready เลย
Good luck out there.
มา ทีนี้ไอ้ตัวยาวมันจะออกมาละ เพราะเราเกิน 1,000 เมตร ตุ้ม เออ ผมอยากจะได้ปืนไรเฟิลสักกระบอกหนึ่งอย่าต้องไปหาก่อน เฮ้ยกระทะ เอากระทะมา โอเค เขาอยากจะบูก็บูคนเดียวไปนะผม เราไปทางอื่น ไอ้ฝรั่งสองคนเนี้ยขอให้อยู่จนจบเกมนะ พวกนี้น่าจะตีกันนะผมเอาทำอะไรทำอะไร ขอให้อยู่จนจบเกมนะอย่าออกนะเว้ย 4,500 เองอีกประมาณ 3,000 เมตรนะครับผมจะถึงแล้ว <laughs> จะถึงแล้วโหแป๊บเดียวเอง เอ้ยทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะ เจอข้างทาง2จุดแล้วเนี่ยอ้าวแต่ยิงไหมเนี่ยมันมีปืนนะครับผม ธนูยิงไป เกาะรถนะผมทำให้รถเราช้า มาจอด เหตุผลที่ผมต้องมีปืนเนี่ยเพราะว่าพอไปถึงด่าน final นะผมต้องใช้ปืนป้องกันตัว คือต้องยื้อเวลาเอาไว้อะจนกว่าฮอจะมารับนะผม อันนี้มียาเก็บก่อน ของเต็มตัวเดี๋ยวผมต้องเอาพวกเวเนเบิลพวกนี้ไปเก็บไว้ในรถ ไอตัวชิเลียวเนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบเล่นมากๆเพราะมันวิ่งไว หลักๆเลยคือวิ่งไวนะครับผมแต่แลกมากับเลือดที่น้อยอันนี้ผมยอมแลกได้เพราะวิ่งไวนะครับ แล้วก็ดึงเพื่อนได้ด้วยนะถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนนะครับผม ไป ข้างหน้ามีแคมป์นะผมหาของกันต่อ เจอปืนดีเถอะผมอยากได้ปืนมากเลยเนี่ย ลูกซองเอามาเอามากูขอก่อนเลย <laughs> วิ่งไปเก็บคนแรกเลยนะผม ถึงแม้ผมไม่เจอแอสซอลเนี่ยก็ไม่เป็นไรผมขอลูกซองก็ได้มา ฮิวก่อนเลือดน้อย โอ้ safe zone ไวมาก 2,000 เมตรละ อีกประมาณ2,500 เมตรนะผมจะถึง 4,500 เมตรเราจะได้จบเกม <laughs> ไวอยู่นะเล่นกับฝรั่งเนี่ยเล่นเป็นนะผมไม่เหมือนกับเจอพวก
Hey, glad to see you again.
น้องใหม่พวกนี้ เล่นไม่เป็นนะครับ
Good luck out there.
มันกำลังตรวจเช็คของเหรอในกระเป๋าหรือมัน AFK วะทำอะไรอยู่เนี่ยอ้าวออกเกม อันนี้จะออกได้ไหมเนี่ย มึงเล่นด้วยกันปะ อย่าออกไหมอย่าออกนะเว้ย ครึ่งทางก็เนี่ย 2,000 กว่าเมตรเนี่ยจะ 4,500 แล้วเนี่ย <laughs> อย่าออกนะเอ้าน้ำมันไม่ได้หมดนะผมแต่ว่ารถเสีย แต่ว่าการที่มันออกเนี่ยเท่ากับว่าเราหาร2นะ ได้ของก็ขายได้เยอะอยู่นะผมแบ่งกันใช้กัน ไออุโมงค์พวกนี้ผมไม่ชอบเลยว่ะ อ่ะจอดจอดจอด เคลียร์ซอมบี้นะครับผม ไอตัววิ่งจะมาวะไม่ใช่ตัววิ่งไอตัวนั่นมันนั่นน่ะเป็นไง มาแล้วมาแล้วนี่โอ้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  ชิบหายชิบหายแล้วผมลากเพื่อนมาตรงนี้ด้วย อุ้ยกดผิดกดผิดจะยิงปืนลูกซองทำไม เฮ้ยเพื่อนเล่นเป็นปะเนี่ยอย่าไปยิงมันยิงมันไม่มี damage อ้าวไปละไปละ ขอฮิวก่อนนะผมตัวละครผมเลือดน้อยต้องให้เลือดเต็มอยู่ตลอดเวลานะ เดี๋ยวดูก่อนตัวไอตัวเทลแมนจะมาไหมนี่มาละมาละผีตัวยาวนะผมขอจุกอยู่กับมันก่อนเพราะว่าเพื่อนมันวิ่งไม่เร็วนะผมต้องวิ่งอยู่กับมัน โอเคเราเป็นฝ่ายล่อให้มันนะผมล่อให้เพื่อนก่อน ผมเอาตัวรอดได้ไม่มีปัญหาหรอก <laughs> ตัวละครเราวิ่งเร็ว อย่ายิงนะเว้ยยิงมันไม่มี damage ไม่มีผลต่อเกมหรอกอย่าไปยิงอย่าไปยิงเปลืองกระสุน ล่อนไว้ล่อนไว้ ไปละเห็นปะ เล่นเป็นไหมเนี่ยเล่นเป็นนะ โอเคแวะเก็บของนะผม เอา ทำไมร่วงง่ายจังวะ ไอตัวยาววิ่งมาละ ชิบหายเพื่อนเอาไงเอาไงเพื่อน เราจะมาจบตรงนี้ไม่ได้นะ 2,500 เมตรเอง ถ้ามีน้ำยาน่ะกินก่อนเลยอ้าวถูกจับคอแล้วเลือดลดนะผมดูเลือดมันค่อยๆลดลง เตะ ผมว่ามันต้องวิ่งหนีก่อนวะ มันมาช่วยผมไม่ได้นะผมเดี๋ยวผมพยายามจะคลานไปหามันแล้วกันเอาไงเอาไง เอ้ยมันก็เอานะเล่นเป็นนะเนี่ย มีจุกหลบมาช่วยหน่อยช่วยหน่อย เดี๋ยวผมขอฮิวก่อนอันตรายมากเลือดผมน้อยนะครับ มาขึ้นเร็วๆ ลูกซองผมมีนะผมแต่ว่าผมไม่ใช้นะ ข้างหน้าเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะเป็นด่านตรวจนะครับผมเพราะว่ามันถึง 3,000 เมตรไงจะเป็นด่านที่เราต้องเปิดประตูเพื่อข้ามไปนะครับผม โอ้ฟ้าสว่างดีจังเลย นี่นะผมจะเป็นด่านตรวจนะพอถึง 3,000 เมตรเนี่ยโอเคเราต้องไปเปิดประตูนะครับผม ตรงนี้ซอมบี้จะเยอะมากแล้วก็ปืน drop เยอะมากนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปหาปืนก่อน Assault มีไหมโอ้กระสุน shotgun เยี่ยมเลยผมใช้อยู่ด้วยนะผม shotgun เนี่ย เอากุญแจเปิด โอเค กระสุนอ๋อ Assault Rifle โอเคเก็บเลยนะผมเดี๋ยวเราต้องไปหาปืนไรเฟิลมาใช้ เป็นสีเขียวให้หมด อ่ะสีเขียวละ เดี๋ยวผมขอ heal ก่อน bandage เลือดผมเต็ม60นะผมอันนี้ heal 20% ก็จะได้ประมาณ56เอาเก็บแล้วนี่หว่าเพื่อนมันเก็บแล้วนะผม ปืนไม่เก็บเหรอวะหรือมันเก็บมาแล้ว ทำไมปิงเหลืองวะ เมื่อกี้ยัง60แล้วขึ้นไป100ปิงสีเหลืองเลย มีแลกกันบางช่วงนะผม โอเคเราหาน้ำมันก่อน เอ้ามันดูดน้ำมันแล้วเหรอ ไม่มีน้ำมันให้ดูดอ่ะ เพื่อนมันดูดแล้วนะผม <laughs> น่าจะดูดไปละ อ่ะเติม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  แล้วก็ทิ้งเลย โอ้ย ผมเจ็บคอจริงนะเนี่ย เพราะว่าผมพากนะ ผมต้องพากเสียงเกมไปด้วย ผมเล่นเงียบๆไม่ได้ไง ต้องพากให้คุณผู้ชมฟังนะ ผมว่าผมทำอะไรบ้าง เดี๋ยวมันจะเงียบเกินไปนะ ผมต้องพูดนะผม แล้วเจ็บคอจริงว่ะ เดี๋ยวจะ500 sub แล้ว ผมหวังว่าจะ500 sub เร็วๆนี้
Day,
นะ
glad to see you again.
โอเค ทิ้งไป มี กระทะไหมเนี่ย
Pleasure doing business with you.
กระทะเอามาเลย เอามาอีก2อันนะ ผมเผื่อไว้ เพราะว่าเราเป็นสายตีโดยเฉพาะ spear ไว้ตรงนี้ โอ้ น้ำไอ้ Bloxy Cola เนี่ย อันนี้เพิ่ม stamina นะผม เดี๋ยวเราต้องซื้อกระป๋องเลือด กระป๋องเลือดตรงนี้ เอามา2กระป๋องเลย สำคัญมากๆ ครบละ ลูกปืน เราไม่มีตัวไรเฟิลนะผม แต่เรามีลูกซอง มีอยู่55 59 นัด รวมในรังเพลิงอีก5นัด เดี๋ยวกด play ก่อน เอาอีกแล้ว รถดับอีกแล้ว เดี๋ยวซอมบี้มันจะ
Good luck out there.
ผุดขึ้นมานะ เดี๋ยวเราให้เพื่อนมันเก็บสินค้าก่อนนะผม เก็บกู๊ดออกไป เอาไปใส่ในรถ เพราะว่าในตัวผมตอนนี้ผมเผื่อของไว้สำหรับตัวเองโดยเฉพาะนะเนี่ยไอ้ Bloxy Cola เนี่ยเพิ่ม stamina นะผม แล้วก็ไอ้ตัวนี้ยาสีเขียวไว้เพิ่มเลือดแม่งกลางคืนละ เดี๋ยวผมต้องล่อไอ้ตัวยาว มันจะวิ่งชน มันจะวิ่งชน แม่ง กาดจังหวะผิด ไอ้ Bloxy Cola อยู่ตรงนี้ 1กระป๋องผมจำได้ เดี๋ยวหาก่อน นี่ไงตรงนี้ไง เอ้าเพื่อนโดน ชิบหาย ชิบหาย ต้องเอาปืนไปยิงนะผม พยายามหนีมัน เดี๋ยวเราลากเพื่อนมาขึ้นรถ แล้วเราก็ต้องขับหนี เอ้ารถดับ เดี๋ยวสตาร์ทใหม่ก่อน เอ้า ไอตัวนี้แม่งมาจากไหนวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้มันเอาไปทางรถเลย เตะแม่ง มา ไปดีกว่า เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยมันวิ่งมาวิ่งมา มันวิ่งตามหลัง อย่าดับนะเว้ยเครื่องยนต์อย่าดับนะ เนี่ยอีก500 เมตรก็จะถึงแล้วเนี่ยเอ้ย เอาละแม่งก่อละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเนาะผมขอจุกกับมันก่อน มาวิ่งอยู่กับกูนี่มากูวิ่งเร็ววิ่งเร็วอยู่ละ ไม่มีปัญหานะผม ดูดิ บ็อกซี่โคล่าผมเยอะมากนะผมโอเคไปละ มันเช้าพอดียังไง อ่ะให้ขับเหรอมาขับก็ได้มา น้ำมันแม่งจะหมดก่อนวะโอ้ยอุตส่าห์หลบแล้วนะ มันเป็นตัวที่ผมเกลียดมากๆเลยในตัว Charger เนี่ย เพราะมันโจมตี20 damage นะครับผมเวลามันพุ่งมาเนี่ย20 damage ถือว่าเยอะมากๆ โอ้ยมันจะวิ่งมันจะวิ่ง เดี๋ยวผมต้อง play safe แล้ว เพราะว่ายาเขียวผมหมดนะครับผมกระป๋องเขียว เนี่ยไม่มีเหลือเลยเนี่ย แม่อีกแล้วอีกแล้ว กวนตีนนี่กวนตีน เดี๋ยวเก็บ stamina ไว้ก่อน เอาไว้ฟื้นฟูนะผมตอนที่ซอมบี้มาจะได้กะจังหวะตีมันได้ โอ้ได้แอค 60% เลยเหรอเนี่ยเยอะมาก ตรงนี้มีแท็บเล็ตเอาไปขายนะผมพวกกู๊ด เห็นตรงนี้ก็มีไฟเนี่ยขายได้เนี่ย โอ้น้ำมันจะหมดมันไม่ซื้อน้ำมันวะทำไมมันเห็นแก่ตัวจังเนี่ยมีกูคนเดียวที่ซื้อน้ำมัน แต่ชาร์จเหรอแต่ชาร์จเหรอวิ่งเนี่ยวิ่งมาแต่ชาร์จเหรอ น้ำมันมีไหมเนี่ย น้ำมันมี 3% โอ้ยแม่ง อ่ะเดี๋ยวพอสตาร์ทรถไอตัวซอมบี้ก็จะมุดขึ้นมาอีก นะโอ้ยชนทีเดียวแม่งร่วงเลย เดี๋ยวเอาน้ำมันมาเติมก่อน 3% ก็ยังดีมา ต่อเวลาให้หน่อย เหลือ 10% นะครับผม มันไม่ซื้อน้ำมันวะมันเห็นแก่ตัวจัง น้ำมันจะหมด 5% แล้วเนี่ย ขึ้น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  ปั๊มน้ำมันเยี่ยมเอาน้ำมันหน่อยเหอะน้ำมันหมดแล้วเนี่ย อ่ะลงก่อนอีกก็โดนรถชนไป เดี๋ยวผมขอเอาน้ำมันก่อน ไม่ไหวจริงๆ โอ้แม่งโชคดีมากๆเจอน้ำมันข้างหน้านะผมปั๊มน้ำมัน แล้วตอนนี้เลือดผมเหลือ17แล้วเนี่ย18อ่ะเลือดค่อยๆ regen นะผมถ้าเกิดต่ำกว่าประมาณ 20% มันจะ regen ให้อัตโนมัติ มีไหมยาเขียวยาเขียวไม่มีเลยกระป๋องเขียวนะครับผมเรียกมันว่ายาเขียว โอ้ยพวกนี้เป็ดเอาไปขายนะให้เพื่อนเก็บไปกระเป๋าผมเต็ม safe zone เธอทีเถอะแม่ง ผมว่าน้ำมันไม่ต้องซื้อแล้วล่ะเพราะว่ามันข้างหน้านี้ก็คือเป็น final ละ
Glad you made it.
เอา handgun ขายดีกว่าเพราะว่า handgun เราไม่ใช้เอ้ย shotgun อย่าขาย <laughs> เราขายแค่ handgun ก็พอ
Don't get eaten with you. Thank you for your trash.
มา เรายังไม่ได้ซื้อกระป๋องเขียวเลยเดี๋ยวผมขอซื้อกระป๋องเขียวก่อนผมขอตุนกระป๋องเขียวไว้เยอะเลยนะผม เอาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โอเคเอาอีกเอาอีก แต่ผมพยายามจะไม่เสียเลือดนะเพราะว่าตัวละครเราก็เลือดน้อยอยู่แล้วด้วย แล้วก็เอานี้มาใช้นะผมกระทะใช้อันเดียวก็พอแล้วก็กระสุนลูกซองซื้อมาให้หมดเลย
Soon. Pleasure doing business with you.
นี่ เอ๊ะหมดละหมดละไปไปไป
See you later.
ไป เครื่องปั่นไฟนะผมมี3อันจำได้ไหมที่ผมเล่นคนเดียวเนี่ยมันมีแค่2อันนะผมแต่พอเราเล่น3คนเนี่ยมันมีแค่3อันนะผมเอ้ยพอเราเล่น2คนมันมี3อันใช่ละ จะผ่านเลยวะเนี่ย คือผมไม่มีปัญหาหรอกผมเล่นรอดอยู่แล้ว <laughs> ผมเล่นรอดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง อะไรเนี่ยทิ้งกระป๋องให้เหรอโอเคขอบใจมาก มา เดี๋ยวเราเข้าไปหาของก่อน กระทะเรามีเยอะนะอ่ะทิ้งไปอันหนึ่งเอ้ยไม่ใช่กระทะไม่ใช่อันนี้กระทะนี้ทิ้งกระทะไป ลูกซองมีแล้วเราจะเอาแต่ปืนกลมีไหมเนี่ยปืนกลเนี่ย Assault Rifle นี่ไง Assault Rifle เอามากระบอกหนึ่งนะผม โอเค อยู่ให้รอดนะ อยู่ให้รอดนะเว้ย ช่วงแรกเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยยิงสู้เท่าไหร่นะผมเพราะว่าเก็บกระสุนเอาไว้เก็บแรงเอาไว้แม่งโดนระเบิดอีกชิบหาย โอเคผมหลบอยู่แถวนี้ดีกว่า ผมไม่รู้หรอกนะว่าตอนคุณผู้ชมตอนเล่นเนี่ยเวลามาถึงด่านสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมไปหลบตรงไหนหรือเปล่าครับมันไม่มีที่แคมป์เลยนะเพราะว่าซอมบี้เนี่ยมันเกิดทุกที่นะผมมันไม่มีจุดแคมป์ที่ตายตัวนะ ไอตัวนี้ผมไม่อยากสู้ยิงแม่งเลยเนี่ยตัว Charger รำคาญ กระทะเรามีอยู่แค่อันเดียวนะผมทิ้งไปอันหนึ่งเพื่อ ซื้อพวกน้ำยากระป๋องพวกนี้มา Charger อีกแล้วยิงก่อนยิงก่อน รำคาญนะผมเป็นตัวน่ารำคาญ โอ้ย เพื่อนยังอยู่ดีนะเพื่อนไปไหนวะไม่เห็นในแผนที่เลย ยังอยู่ดีนะผมเขาปลอดภัยดี เลือดน้อยเลือดน้อยกินกระป๋องเขียว กระป๋องเขียวเรามีเยอะนะผม เฮ้ยเพื่อนโดนเยอะนะเลือดลดแล้วนะเหลือ36นะผม โดนไปเยอะมาก reload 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 เฮ้ยไอตัว Charger ยิง Charger ก่อน เป็นตัวที่อันตรายนะผม damage มันแรงมากถ้าเกิดโดนเข้าไป อะไรเนี่ยมาตุ๋ยมาตุ๋ย ไม่โดนไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ย reload reload กระสุนจะหมดละเหลือ1นัดทิ้งเลย เป็นลูกซองอย่างเดียวนะผม เหลือประมาณ70วิอยู่ให้รอด กินน้ำยากระป๋องไว้โอเคกินก่อน เรามีเยอะนะผมกินให้เลือดเต็มหลอดอยู่เสมอ ไอ้ตัวที่มันวิ่งเนี่ยผมว่าผมใช้ปืนยิงดีกว่าเพราะถ้าเกิดมันเข้าหาตัวเราได้เนี่ยมันตีเรานะผม เออ ตายแล้ว Boomer เฮ้ยเพื่อนมันเอาว่ะมันอยู่รอดนะครับผม มันยังพอวิ่งรอดได้อยู่เนี่ยเลือดอยู่44มันฮิวอยู่นะครับผมมันพยายามฮิวตัวเองอยู่30วิอยู่ให้รอด กระทะผมจะพังละเฮ้ย Charger มา ผมไม่อยากจะไปตีมันตรงๆนะผม เพราะมันอึด โอ้เพลงมันจังเลย มีเพลงประกอบด้วยนะผมฉากจบเนี่ย เฮ้ย นี่ ดูดีว่าฮอจะมาทางไหน3วิ3วิฮออยู่ตรงนู้นนะผมไปเควิ่งไปที่ฮอ รอดแล้วรอดแล้วรอดพร้อมเพื่อนด้วยนะผมไอ้ฝรั่งคนนี้มันเล่นเป็นว่ะ โอ้โหเยอะมากๆเยอะมากๆไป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  ผ่านแล้วเยี่ยมเลย ชนะครับผม สุดยอด ดูที่มันพิมพ์ว่าอะไรวะ เมื่อกี้พิมพ์ใส่ผมอ่ะเราพิมพ์ GG นะผม Good Game เราทำได้อ่ะ we did this เราทำได้ ได้ 518 อันนะผม 518 เหรียญ เอาไปซื้อของ ซื้ออะไร ซื้อ skin เพราะผมก็มีตัวละครแทบจะครบหมดทุกตัวนะ ได้เงินมาก็ไปซื้อ skin นะครับผม โอเค นี่ก็คือการรีวิวตัวละครตัวชิริวนะผม ชิเลียว ตัวผีที่เอาไว้ดึงเพื่อน ซึ่งตอนผมเล่นจริงๆเนี่ยก็แทบไม่มีโอกาสได้ดึงเลยนะ เพราะว่า เพื่อนแต่ละคนเนี่ยเขาเล่นกันเป็นนะผมเขารู้วิธีเอาตัวรอด การที่ผมจะดึงเพื่อนได้ก็คือต่อเมื่อเขาตกอยู่ในอันตรายนะผมถึงจะดึงเขามานะ แต่ว่าพวกเขาเล่นเป็นนะผมเลยไม่มีความจำเป็นต้องดึงเขา แต่เหตุผลหลักๆที่ผมเล่นตัวละครตัวนี้ก็เพราะว่ามันวิ่งเร็วนะผมค่าวิ่งเร็วอยู่ที่36เลย ใช่ปะ 36 นะผมค่าวิ่งเร็วอยู่ที่36แต่ว่าแลกมากับการที่เลือดน้อยนะผมแต่ว่าผมยอมแลกเพราะมันวิ่งเร็วดีนะผมโอเค ก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับเกมไอ้Route 06นะผมในอนาคตเนี่ยมันจะต้องมีอัปเดตเพิ่มเข้ามาบ้างแหละโอเคเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาเล่นบ้างอยู่เป็นบางครั้งนะผมจะรอดูว่าอัปเดตในครั้งหน้าเนี่ยเกมจะอัปเดตเป็นยังไงนะผมตัวละครก็มีประมาณเท่านี้นะตัวละครหลักๆที่ผมน่าสนใจจริงๆก็จะมีตัวไซบอร์กเนี่ยตัวเนี้ยแล้วก็ตัวชิเลียวนะผมที่เป็นตัวผี ซึ่งถือว่าดีมากๆตัวพวกนี้เป็นตัว main ผมเลยที่ผมเล่นบ่อยๆนะผมโอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นเดดเรียวละ